การใส่ข้อมูลหนังสือลงไปในไฟล์ ePUB ด้วยโปรแกรม Sigil นะฮะ Sigil นี่คือโปรแกรมที่เอาไว้ใช้สำหรับสร้างหรือว่าแก้ไขไฟล์ ePUB ก็อันนี้จะเป็น ePUB 3 นะครับ เพราะ ePUB นี่จะมี ePUB 2 กับ ePUB 3 ตอนนี้จะพูดในเรื่องของ ePUB 3 ก่อน ก็วิธีการใส่นะครับ ก็คือมาที่เมนู Tools แล้วก็เลือกที่ Metadata Editor หรือกด F8 หรือไม่ก็กดตัวไอคอนที่อยู่บน Toolbar นะฮะ ก็จะมีหน้าต่างนี้ขึ้นมา ตัวรายละเอียดของข้อมูลที่เราจะใส่ลงไปเนี่ย ก็คือจะมีในเรื่องของภาษา อย่างถ้าหนังสือเราเป็นภาษาไทย เราก็ใส่ภาษาไทย แล้วก็ชื่อเรื่องนะฮะ ว่าอย่างสมมุติชื่อ นี่เราใส่ชื่อเรื่องลงไป แล้วก็ถ้ามีผู้เขียนเราก็ add metadata แล้วก็เลือก author แล้วก็ใส่นี่ชื่อผู้เขียนอยู่ตรงนี้นะครับ ว่า ชื่อผู้เขียนเสร็จแล้ว แล้วกรณีสมมุติว่าถ้าเป็นหนังสือแปลแล้วมีชื่อผู้แปล เราก็จะกด add metadata แล้วก็เลือก author เหมือนกัน แต่ว่ามาเปลี่ยนจากตรงนี้นะครับ ตรง role เลือกเป็น translator ก็จะมีภาษาชื่อ แล้วก็ชื่อหนังสือ แล้วก็ชื่อของผู้เขียน หรือว่าถ้ามีชื่อผู้แปล กรณีที่ถ้าหากว่ามีผู้เขียนหลายคน เราก็ใส่เหมือนเดิมนะครับ author ลงไป แต่ว่าเลือกไอ้ตรงที่ role นี่ก็คือเลือกเป็น author แล้วจากนั้นถัดมาก็ถ้าจะมีอะไรเพิ่มเติมอีก สมมุติว่าถ้าหนังสือเล่มนี้มีหลายเรื่องหลายเล่มนะฮะหนังสือเรื่องนี้มีหลายเล่ม เราก็จะ add metadata ตรงนี้ถ้าหากว่าเป็น ePUB 3 จะต่างกับ ePUB 2 นิดนึงนะฮะ ก็อันนี้เราจะใส่ชื่อของซีรีส์หนังสือลงไปนะครับ ก็คือจะเป็น belongs to a collection นะครับ แล้วก็กดโอเค แล้วก็ใส่ชื่อชุดหนังสือ ทีนี้เป็นหนังสือที่อยู่ในชุดนี้แล้วก็จะต้องมีเลขลำดับว่าเป็นเล่มที่เท่าไหร่ด้วยนะครับ ก็จะคราวนี้จะมากดที่ add property แล้วก็เลือก collection is a series ก็คือมันมี 2 แบบกรณีหนังสือเล่ม 1 เล่ม 2 เล่ม 3 เราจะใส่ตัวนี้ แต่ถ้าหากว่าเป็นกรณีหนังสือชุดนะครับ ที่เหมือนกับว่าเราจะจัดให้เป็นหนังสือชุดเดียวกัน แต่ปกติแล้วก็ไม่ค่อยจะได้ใส่ตรงนี้สักเท่าไหร่นะฮะ ก็จะเลือกเป็นตรงนี้ซะมากกว่า แล้วยังไม่จบนะครับ ก็คือเป็นหนังสือซีรีส์ชุดอะไร แล้วก็ต้องมาใส่ด้วยว่าเป็นลำดับเท่าไหร่ ก็คือ position in group สมมุติว่าอันนี้เป็นเล่ม1นะฮะ ก็จะเป็นใส่ลักษณะแบบนี้ แล้วถัดมาก็คือถ้าจะมีเพิ่มเติมก็อย่างเช่นใส่ในเรื่องของ description ก็คือคำอธิบาย ก็คือถ้าง่ายๆก็คือคำโปรยหนังสือที่เหมือนกับว่าบางทีโปรยอยู่ในปกหน้าปกหลังอะไรแบบนี้นะครับเอาแบบง่ายๆก็ประมาณนี้ แล้วก็ยังถ้าจะมีเพิ่มเติมอีกก็คือจะมีในเรื่องของ subject subject นี้ก็คือเป็นเหมือนกับเป็นแท็กนะฮะติดแท็กให้กับเล่มนี้เวลาตอนที่เราค้นหา หรือว่าดูตามหมวดหมู่นะครับ ก็อย่างเช่นตัวอย่างนะครับ ก็คือใส่ลักษณะแบบนี้ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วสำหรับการใส่ตัวข้อมูลหนังสือที่จะเจออยู่เป็นประจำนะครับ หรือว่าถ้ามีเพิ่มเติมก็อาจจะมีสำนักพิมพ์ Publisher ก็ในกรณีที่ชื่อหนังสือกับชื่อของซีรีส์เป็นคนละชื่อ เราก็ใส่กันเป็นคนละชื่อ แต่ถ้าหากว่าสมมุติว่าเป็นชื่อนักสืบเราใส่หนังสือเนี่ยเป็นเล่ม 1 เล่ม 2 เล่ม 3 นักก็ชื่อเป็นนักสืบไออุ่นเล่ม 1 ตรงนี้เราก็ใส่ชื่อเดียวกันก็ได้นะครับ ก็การใส่ข้อมูลตัว Metadata ข้อมูลหนังสือตรงนี้เนี่ยในโปรแกรมที่ใช้เปิดอ่านหนังสือหลายๆตัวจะมีการนำข้อมูลตรงนี้ออกมาแสดง เพื่อที่ว่าทำให้เรารู้ในรายละเอียดของหนังสือคร่าวๆ หรือเอาไว้สำหรับค้นหาหรือจัดหมวดหมู่หนังสือให้เป็นกลุ่ม เพื่อง่ายต่อการที่เรา ค้นหานั่นแหละนะครับ อันนี้คือเป็นกรณีของ ePUB เวอร์ชัน3 แต่ถ้าเป็น ePUB เวอร์ชัน2 นะครับ หลายๆอย่างก็จะ เหมือนกันก็คืออย่างเช่นเรื่องของผู้เขียน หรือว่าอย่างสำนักพิมพ์ หรือ subject นี่ก็คือ tag นะครับ แต่ว่าจุดที่ต่างไปก็คือกรณีที่เป็นหนังสือชุดนะครับ หนังสือชุดเนี่ยก็คือถ้าเป็น ePUB 2 จะมาเลือกที่ซีรีส์นะฮะ ซีรีส์ว่าเป็นซีรีส์อะไร อย่างเมื่อกี้นี้นะ ซีรีส์ แล้วก็เป็นเล่มที่เท่าไหร่ในซีรีส์นี้ นะก็คือ series index 2 อันนี้นะฮะ ก็ คร่าวๆก็ประมาณนี้